สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นตอนสวยๆเนาะพี่น้องฝนห้าก็หยุดตกพี่น้องหลังจากที่ มือมือก่อนเนาะสองสามมือที่เดียวฝนแบบ เบิดมือเบิดคืนพี่น้องหยุดก็หยุดแป๊บหนึงเลยก็ตกมามื้อนี้ห้าก็หยุดไป บ่ถึงชั่วโมงหนึ่งนี่แหละพี่น้องว่าหยุดตกไปห้ากับชั่วโมงหนึ่งตั้งแต่มันตกตั้งแต่คืนนี้พุ่นเนาะ แต่ว่าน้ำเซ่รู้สึกว่า มื้อเช้านี้น้ำเซ่หลายพี่น้องหลายกว่ามื้อวานนี่อีกที่ปีใหม่ถ่ายคลิปไปเนาะ บางเช้านี่หลายแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า น้ำมันเริ่มอยู่เลยพี่น้องเริ่มอยู่เริ่มบกลง บกลงกว่าเก่านิดหนึ่งนะพี่น้องบกลงกว่าเก่านิดหนึ่งแต่ว่าน้ำท่งเนาะน้ำเบื้องให้หน้าเบื้องแถวน้ำโป่งเนาะ แต่ว่าเบื้องที่มันมีเขาเนาะที่มอยน้ำเสค่ะ หลายกว่านี้พี่น้องน้ำน้ำค่ะ มันไปหลายเมื่อมันขึ้นขึ้นมาน้ำท่งน้ำให้หน้าหัวหน้าเนาะ แต่ว่าน้ำเสหัน มัน มันเริ่มสิอยู่เลยพี่น้องเต็มฝั่งเลย แล้วก็มื้อนี้ปีใหม่ก็สิออกไปสวนพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ออกไปมาหน้าซ้ำเนาะเพราะว่าสิออกไปสวน ไปบ้านพี่นุ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปเพราะว่าเฮากับเบิ่งน้ำนะว่าเอิ้นน้ำมันเป็นจังไดเนาะน้ำคันน้ำเซมันบกค่ะก็ไข่แน่พี่น้อง แล้วก็คัน ฝนบ่หยุดตกหาย่านได้เอาควายเอางัวขึ้นดงอยู่พี่น้องคันน้ำเซบ่บกก่อนเนาะคันน้ำทงขึ้นเลยนะ ไปพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิออกไปสวนมื้อนี้เอา ความน้ำมันหลายแห้งหันเอาเหือออกไปเที่ยวอยู่หน้าพี่น้องแล้วก็ต้องเอาเหือจักขามาเที่ยวเนาะเอาเหือใหญ่เที่ยวเพราะว่า คันเฮาสิพายผู้เบิ่งในที่น้ำมันบักได้หลายเนอะยานพายบ่ไหวพี่น้องก็เลยต้องเอาเหือใหญ่หันนะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮา ออกไปนอกเดี๋ยวสิพาไปอัปเดตอันนี้ บ้านพี่นุ่นเนาะกำลังเฮ็ดโครงหลังคาเนาะพี่น้องมาไปหอดไซแล้ว แต่ว่าส่วนสภาพอากาศหรือว่า น้ำทางบ้านต่างๆกะเดี๋ยวถามมันขึ้นได้กว่านี้จังไดปีใหม่สิอัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่น้องถามมัน บ่เป็นตาถามมันแบบว่าเออเป็น เป็นตาสิท่วมสิยังเดี๋ยวสิอัปเดตถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวเราไปสวนก่อน พี่น้องตอนนี้เราก็ฮอดอันนี้ สวนเนี่ยเนาะหรือว่าฮอดบ้านพี่นุ่นแล้วพี่น้องบรรยากาศ จนแนมบ่เห็นผู้พี่น้องมีแต่โหมีแต่เมฆมีแต่หมอกมีแต่พายุเขา บ่มีแดดบ่มีผู้บ่มีอิหยัง พอดีเลยคล้ายถ่านเลยก็จะว่าใหม่อยู่ว่าเอ่ยลุนสุดอยู่บ่
ทำไมจะว่าวะ
โอ้หมวกค่อยๆห้าหมวกเขาบ่เห็นที่แท้มันขอชิมอยู่นี้
สบายดีเด้
สบายด
อมีแต่ขี้ตีม
<laughs> หนทางมันเปื่อนหลายเลยทางเขานะคะเปื้อนเปื่อนพี่น้อง
เพื่อนให้เพื่อนดี
เดี๋ยวสิไขถ่านเนาะพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นไปอ่าอัปเดตบ้านก่อนเนาะพี่น้องว่าฮอดไสแล้วเฮากำลัง
เดี๋ยวสิไปเก็บบักแตงให้อีเวียนก่อน
อะนะ เออเฮ็ดเหล็กหลังคาโหจะแนมผู้เห็นผู้ก็เห็นหน่อยเดียวพี่น้องเมฆเนาะเมฆหมอกเด้พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปรีวิวข้างในว่าได้ฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องโครงหลังคาฝนตก อันนี้หลายมื้อเลยพี่น้องสร้างเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดเวียกหลายมื้อเพราะว่าฝนมันตกหั้นนะเพิ่นก็ต้องหยุดเพราะว่ามันเสื่อมเหล็กเสื่อมหยังหั้นนะพี่น้องมันคันฝนตกเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้นี่พี่น้องเหล็กบ่ทันได้แน่ใจว่าต้องสั่งเหล็กมาอีกหรือบ่เนาะพี่น้องจักสิพอหรือบ่เหล็กอยู่ลาวให้พี่น้องแพงแพงก็ย้อนสร้างสร้างที่เฮาจ้างเพิ่นมาหาสร้างบ้านเดียวกันเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็ยังว่าอู้ของลาวของไทยค่ะของลาวหันแพงกว่าพี่น้องเพราะว่า อันนี้เฮาก็นำเข้ามาอะนะพี่น้องมันก็ต้องเสียค่าภาษีค่าน้ำมูกน้ำมันหั้นนะเพิ่นมาขายเพิ่นก็มาขายเอากำไรเนาะพี่น้องเพิ่นก็ต้องมีกำไรอะนะมันก็ต้องมันแพงกว่าอยู่ไทยนั่นแหละพี่น้องอยู่บ้านปีใหม่เฮ็ดเฮือนหลังหนึ่งนี่เพื่อสิได้นี่บ่แม่นถูกๆเด้อพี่น้องแพงสร้างเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่นี่เพิ่นก็ยังบอกว่าเออเพิ่นก็เป็นเพิ่นก็เคยเฮ็ดงานอยู่ไทยนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ไทยประจำเพิ่นก็เฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ไทยนั่นแหละแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นมาบ้านมาดำนาเพิ่นก็ได้ถ้ามีงานอยู่ลาวเพิ่นก็รับงานอยู่ลาวนั่นแหละพี่น้องนี่อันนั้นก็ที่สีแดงๆค่ะพี่น้องเขาจะเอิ้นว่าแผ่นที่เฮาปูนี่ก็เป็นแผ่นอิหยังวะแผ่นอิหยังลืมชื่อแล้วพี่น้องแผ่นโซล่าบ่แผ่นโซล่าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอยู่บ้านปีใหม่หาสิเพิ่นขายแผ่นหนึ่งหั่นเจ็ดสิบสองพันกีบเนาะพี่น้องเจ็ดสิบสองก็ประมาณ ประมาณร้อยกว่าๆเนาะพี่น้องประมาณอยู่ร้อยร้อยสี่สิบห้าสิบมั้งคันคันปีใหม่แบบว่าไล่บ่ผิดเนาะพี่น้องก็เรทๆก็ประมาณนี้แหละพี่น้องคร่าวๆนี่เด้แผ่นอันนี้ได้พี่น้องแผ่นเซล่าบ่ฟังไทยเพิ่นเอิ้นจังไดเนาะพี่น้องนี่แหละแผ่นหนึ่งเจ็ดสิบสองพันปีใหม่ไปซื้ออยู่ในร้านถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณเดี๋ยวปีใหม่สิได้ฟังห้าสิบพันหาก็ร้อยหนึ่งห้าสิบพันหกสิบเจ็ดสิบ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณประมาณร้อยสี่สิบเนาะบ่บ่หลุดบ่ลื่นจากร้อยสี่สิบหลายเนาะพี่น้องหลุดลื่นร้อยสี่สิบกับบ่กี่บาทนี่แหละต่อหนึ่งแผ่นเนาะพี่น้อง เป็นพวกเหล็กอันนี้ก็เหล็กเหล็กอันนี้ก็เส้นหนึ่งประมาณสองสามแสนถ้าเป็นเงินไทยก็หลายร้อยบาทได้พี่น้องแพงได้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้างในฝนตกเนาะพี่น้องข้างในมันก็เปียก เพิ่นกำลังแบบตีโครงหลังคาพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ช่างบ่ได้มามื้อนี้ช่างเพิ่นบ่ได้มาเด้อพี่น้อง ก็เลยสิบ่เห็นช่างเฮ็ดแบบฝนตกเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดบ่ได้โอ้น้ำอยู่ข้างในสิเป็นหนองเลยพี่น้องฝนตกมันตกแห้งหลายหั้นนะอันนี้เป็นห้องน้ำพี่น้องข้างนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำสิมีสองห้องเด้ห้องนี้เป็นห้องน้ำที่มีห้องน้ำที่ติดห้องนอนโครงหลังคาส่วนห้องนี้สิเป็นห้องน้ำที่ติดเรือนครัวเนาะพี่น้องห้องน้ำสองห้องน้ำห้องนี้สิเป็นห้องน่าน่าจะเป็นห้องครัวเนาะพี่น้องห้องนี้นี่เพิ่นอันนี้ตีโค้งลงอันนี้ตีโค้งหลังคานี่เพิ่นกำลังจอดเหล็กเฮ็ดโครงหลังคาเนาะพี่น้องค่าสร้างนี่ก็ประมาณเท่าใดว่าสิบเจ็ดล้านเนาะพี่น้องค่าสร้างค่าสร้างที่เฮ็ดโครงหลังคาสิบเจ็ดล้านถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณเท่าใดว่าสิบล้านก็สองหมื่นอีกเจ็ดล้านก็หมื่นหมื่นกว่าประมาณสามหมื่นปลายเด้อพี่น้องประมาณสามหมื่นกว่าๆนิดๆอีกสองล้านก็เท่าไหร่บาทสองล้านก็สี่พันประมาณอยู่อ่าสามหมื่นสามพันปลายๆเนาะพี่น้องค่าสร้างเฮ็ดโครงหลังคาอันนั้นข้างข้างหน้าเฮาก็ปูแผ่นอันนี้เซลาบ่พี่น้องจักฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นจะได้ปีใหม่ก็บ่แน่ใจแผ่นเซลาเดี๋ยวถ้ามื้อได้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเดี๋ยวสิอัปถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็สร้างเพิ่นหยุดหลายมื้อฝนตกเนาะพี่น้องข้างหน้าอันนี้เฮือนหลังนี้ก็เบิดเงินไปหลายแสนเติบแล้วพี่น้องหลายแสนเติบได้เพื่อสิได้ส่ำนี้หลายแสนบาทได้พี่น้องเพราะว่าหนึ่งก็คืออยู่บ้านปีใหม่หาค่าอุปกรณ์หามันแพงเนาะพี่น้องอุปกรณ์แบบว่าค่าบล็อกค่าดินบล็อกก็มันก็ค่อนข้างสิแพงเนาะเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นของนำเข้าหั้นแหละพี่น้องปูนแร่อิหยังมันก็เนาะเอ้ยแร่ทรายหันของของอยู่ลาวเองเนาะพี่น้องบางที่เป็นพวก อย่างอื่นนะเป็นพวกเหล็กเป็นพวกอีหยังนะมันแพงอุปกรณ์เฮ็ดบล็อกเฮ็ดหยังเขาก็ซื้อมาแต่ต่างประเทศนะพี่น้องบางอย่างเนาะ มันก็เลยเสียให้อันนี้ มันแพงอยู่บ้านของหาส่วนหลายพี่น้อง ก็สิได้ประมาณส่ำนี้เด้อพี่น้อง รวมๆแล้วบ้านก็สิประมาณนี้แหละมาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาไขถ่านเนาะพี่น้องเฮาเบิ่งกันว่าถ่านของเฮามื้อนี้มันสิ งามบ่เพราะว่าบางมื้อนั้นหาจูดจูดข้าวเดียวพี่น้องเมื่อตะเวนหลายจักติดบ่ติด
เอามือเว้นโพด
ติด ติดอยู่หักหักแต่ว่ามันสิไหม้สุดหรือบ่เนาะ
คือบ่เอาแนวเคาะ เอาเด็กหันเองเอาเด็กหันงัด
เตาของเฮาก็สิเปิดยากในเด้อพี่น้อง
ไหมไข่ตีเนาะ
เออไหมใครติน่าสิจูดเป็น
เพราะว่ามือนั้นเฮามือเว้น
เป็นเตาสุดท้ายเด้อถ้าถ้าอ้ายเราตัดพืชมาอีกพี่น้องเพราะว่าพืชเบิดแล้ว
ตัดพื้นใหม่
แต่ว่าปีนี้ก็สำบายแน่มีถ่านดัง คือติดเถอะดิ
เฮาบ่ได้เคาะอันนั้นออกดิน เคาะดินในขางมันออก เอออันนี้ ระวังมันหนีบมือเด้อ
ถ้าเตาตัวใดมันไขยากมันสิมักถ่านยาก
เฮาบ่ได้อันนั้นเฮาบ่ได้เอาแนวมาสวนดอก
อืม หลวงเฮาก็จักสิใส่เนาะ
สิออกมา สิออกมาเป็นจั่งใดเนาะ เบิ่งอันนั้นที่เฮาออกแล้วมันฝนถึกบ่จ๊ะ เปียกบ่
เปียกอยู่ฝนฟ้าใส่หักบ่เปียกแห้งปานใด
ใส่ขอนเนาะ
เฮาเฮาจูดทั้งเบิดหาได้เท่าใดแล้ววะ ถึงแล้วบ่สามสิบสอบ หรือว่าได้ยี่สิบกว่าสอบ
ยัง ได้ซาวกว่า
ยี่สิบกว่าเนาะ
อ่ะ
บ่ได้นับพี่น้องว่าได้จักสอบ
เฮาบ่ได้นับ ได้อยู่ประเฮากะกะเอาประมาณซาวกว่าสอบ
ประมาณยี่สิบปลายสอบนี่แหละพี่น้อง
หาเฮา
ใช่แล้ว
ว้าติดอือ
ติดบ่
อ่า
เดี๋ยวกันเด้อ
ติดติดระวังเต็งมือเลย
โอ้
โอ้
คันมันอยู่ร้ายปานนี่แสดงว่ามันติดเนาะพี่น้อง
อ่า ติดติด
งามอยู่เด้ สุดเลย
โอ้สุดนี่ไหนงามปี
อู้ เป็นทานที่แบบว่า งามแห้งพี่น้อง เบิ่งขอยสิเอาก่อนใหญ่มาเบิ่งเด้อว่าก่อนใหญ่มันติดอยู่บ่ เพราะว่าขอยใส่ก่อนใหญ่ประมาณสองสามก่อน อู้ใหม่
ไหนครับอีก
ก่อนใหญ่ตัวนี้ก็ใหม่พอดีเลย งามงาม แต่ว่าเตาอันนี้ฮะอ้ายพี่ใหม่ว่าขอเสียมันขันเฮาเผาร้ายมันก็สอดเป็นคือกัน
อืมมันอันนั้นนี้ไฟมันไหม้ได้
<laughs> เนาะ เพราะว่าอืม เพราะมันเป็นแบบว่าเตาอันนี้เด้พี่น้องมันเป็นกระพุ้ยว่าเฮา จูดร้ายมันก็บางทีมันก็เข้าสนิมหั้นนะร้ายเถื่อร้ายมันก็สอด
ไฟไหม้
แต่ว่าเบาแล้วมันก็คุ้มเนาะ ตัวนี้แทนแทนแทนหยัดโมใหม่ว่าจักหนักๆ ตัวนี้มันใหญ่โพดพื้นใหม่กระโดนมันเป็นพื้น
เพื่อนมันเปียกน้ำเนี่ย
เออพื้นมันเป็นแห้งพี่น้องแต่ก็ใหม่คือกัน
ไหม้อยู่เออ
ใหม่อาจสิบ่เบิดตัวนี้นะ ตัวนี้มันแต่ว่าขอควรหูเนาะพี่น้องเตาตัวนี้แบบว่า ถ้าพื้นเขาเขา เขาจูดพื้นตายเนาะพี่น้องคันพื้นเป็นโหลดใหญ่หลายมันสิจูดยากเด้อพี่น้อง
มันสิบ่ไหม้
อืมถ้าพื้นเป็นแต่ก็มันก็โหลดหน่อยซ้ำแค้นซ้ำยังมันก็สิจูดง่ายอยู่พี่น้อง ป่าเดียวเขาสิเอาใส่กระสอบเนาะว่าเขามาเบิ่งกันว่าสิได้จักสอบพี่น้อง
ได้อยู่สองสอบ
เอออะไรอยู่ประมาณสอง
ว้าว
ไปพอละ
งามอีหลี
ตอนนี้เขาก็ ไข่เรียบร้อยพี่น้องท่านที่เขาได้ก็คือได้ สองกระสอบนะคะ <laughs> ก็งามได้พี่น้องท่านนี่
แต่งามๆทั้งนั้น นี่ก็งามๆเลย
ได้ทานสองกระสอบเนาะพี่น้องกระสอบปักใหญ่ๆมานะ
มีได้เพิ่งสอบใหญ่จัง
ตัวนี้ ตัวนี้มันอันนี้พี่น้องเขาขายหลายมือแล้วแหละมันเปียกฝนอย่างมันเปียกฝนก็ได้มาไว้นี่เพราะว่าฝนตกเนาะ เห็นหลังคามุงไว้ ส่วนตัวนี้มันมันพื้นหล่นใหญ่หลายพี่น้องมันบ่ใหม่เพราะว่ามันเป็นพื้นเป็นเด้ที่ปีใหม่เขา แล้วก็มันเป็นพื้นใหม่กระโดนใหม่กระโดนก็คือหนึ่ง เฮาป้าไว้ขี้ดินมันอมน้ำพี่น้องมันซึมเอาน้ำฝนเข้าไปหลายมันก็เลยแบบ เห็นมันบ่ใหม่แต่ถ้าว่าคันมันแห้งจังซี่แต่เอาเขาอีกเต้าหนานี่ก็ไหม้เบิดพี่น้องคันมันแห้งจังซี่
เรื่องเขาก็เอามือ มาติดตรงเขาใส่มา
อันนี้ก็เป็น พุ้ยเนาะไอ้น้อยเราซื้อมาเฟิร์มพี่น้องอันนี้เป็นของลาวพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นตังดูถูกของบ้านเฮาเด้อพี่น้องมันบาง ราคาสามแสนปลายมั้งสามแสนก็ประมาณหกร้อยนะประมาณทั้งละหกร้อยกะสิบ่หนาสิบ่ลื่นกับฝั่งไทยปานใดพี่น้องแต่ว่าของเรามันบาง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 ๆนะนี่อายปีใหม่ปะคันจูดได้ก็คือสิจูดได้บ่เฮิงมันคือสิสอดไว้ เตาตัวนี้เราว่าเราสิเฮ็ดแบบวิธีใหม่ก็คือจูดด้วยน้ำมันเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าตัวนี้เป็นซื้ออยู่ลาวบางบางบางคักจักสิจูดได้จักเทื่อส่วนอันนี้ก็เป็นถ่านนะพี่น้องเพราะว่าบางมื้อก็บ่ได้เอาเขาเมื่อเอาเขาเมื่อบ่เบิดมักแตงอยู่สวนก็ยังอยู่ได้พี่น้องปีใหม่ถ่ายคลิปไปบางมื้อก่อนตอนที่ปีใหม่ว่าท่านได้ดัดแขวเนาะตอนที่ปีใหม่เก็บบักแตงมักได้ได้มื้อแล้วสิมาต่อใส่กันกับคลิปนี้เด้อเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเก็บละบ่
นะเด็ก
<laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อเก็บบักแตงเด้อมื้อนี้ค่ะคันบ่เก็บมันก็สิเน่าสิเบิดเด่นเด้
มักแตงเน่าพี่น้องจำเป็นต้องได้เก็บ
อ้ายเสียดายดิ เป็นต้องเก็บมัน
หน่วยบักใหญ่ใหญ่ที่สุดแต่เน่าโอ้ยเสียดายเลย
เน่าสิเบิด งาม
สวยมากๆเลยเฮาสิใส่ซะได้เฮาบ่ได้เอากระตาเข้ามา
เอาเขาว่างมันก่อน
หน่วยนี้เจ็บบ่น้อยอยู่บ่
น้อยอยู่ตัวนี้แต่ว่าอ่อนๆ
มันมีเห็นได้ไงดูหน่วยหน่วยใดปะเห็นบ่หน่วยนี่
ดูดิ
มันเป็นพันธุ์ยาวเนาะ
เออ
เก็บซะมันสิเน่าอืมนี่มันมีแนวจอมันนี่เด้
เจอได้ปะ
จอได้เด่นนี่
อนุญาตปีปีบ่ปี
หน่วยใหญ่บ่
ง่ายอลังการงานสร้าง
บ่แม่นด้นล่ะบ่
ขอร้องอย่าเพิ่งเน่าเด้อขอร้องหลายๆ
เก็บไปบ่มเอา
อืม
พอดพี่น้องสัตว์หน่วยใหญ่ปาดโชสุด
สุกในสุกใน
สุดยอดมากพี่น้อง
สุกในสุกใน
สัตว์มันหน่วยใหญ่หน่วยดีเนาะ
เห็นบ่นี่เอาครับคันสิบ่ปิดเดี๋ยวมันสิเน่าติ
นี่เด้อพี่น้องคนปลูกเด้ อ
<laughs> สบายดี
คนปลูกได้นี่เน่ายุ่นออกไปหน่วยมันก็ย้ายเลยสิได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
มาแต่แพงนะบ่อยากเก็บไปบาสิป้าให้มันสุกหั่นล่ะพี่น้อง
เน่าอยู่เลย
แก่นะ
หนูน้อยน้อยๆก็เน่าเลยปีนึง
เออ
เออมันถึกดินเนี่ย
มันเป็นจะได้มันจังหนาวเนาะหนาฝน
มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์บอกมาว่าให้หาเพื่องมาห้อง
เออให้เพื่อน
<laughs> แต่ว่าเฮาบ่เฮาบ่ได้เอาเพื่องมาเฮาบ่มีเพื่อง
เป็นไงกระปวด โอ้กำลังสิใหญ่
ใน
อืม
ในมือค่ะในกล่อง
อืม
อืมรถเก็บตัวน่ะมันเฮ้ยเปิดไปค่ะเฮ้ย
บ่ได้เนาะ
เก็บตัว กินกินบ่เบิดตัว
บ่ บ่เก็บบ่ได้เด้อพี่น้องมันเน่า
โอ้ยมัน
ง่ายเลยบ่
ส่ำนั้นพอดีกินเนาะ
พอดีกินซ้ำ
เดี๋ยวต้องไป
โอ้ยเน่าอีแล้วนี่
หลายอยู่ได้พี่น้องหมักแตง
นายบักแตงหันนายแต่เฮาหันบ่
บักกะโพดก็กำลังเป็นหมากค่ะมีหนูจอห้อยหนูห้อยไหนจอมันบักกะโพด
บางครั้งเฮาก็บ่เห็นมันมันก็เลย เน่าก่อนเนาะ
อืม พี่น้อง หลายหลายบักแตงเดี๋ยวสิเก็บออกไปเนาะพี่น้อง ปลาใบบางที่หามันถือดินหามันก็เน่า ไปหน่อยหน่อย เดี๋ยวหน่วยนี่ นี่มันมันมันแส่อยู่ในดินหะนะบางที่อันนี้แมงไหมจอมันพี่น้อง ก็พอดีกินได้ซ้ำนี่
เน่าวะ
บ่เน่าบ่เน่า ถ้าเฮาปลาใบหึงผู้ใดมันสิเน่า
ตาแบบนี้เน่าเบิด
อืม เราต้องเปิดหาเพราะว่าเครือมัน เครือมันหลาย เอาเลยบ่ ปาด สะออนเด้พี่น้อง
มาบ่ นี่มันก็มีนะคะ
นะคะ
มันหน่วยน้อย
เอาไปให้น้องแม่
มันเป็นของเนี่ยมันมาเปิดมัน
ตอนนั้นมันเป็นเครือค่ะมันเป็นเครือค่ะป้าเนาะ
โอ้โห นักบักแตง น่าสิตีลังกาเลย
ใส่หอบเต็มไม้เต็มมือครับผม
ป้าดมีแต่หมากงามๆพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปล้างกินเนาะ
พี่
เหยียบบ่หาหรือมันแตก
บ่ได้เหยียบมันแตก กลัวมันกรอบแห้งมันแตก
เออพ่อบอก
พอแหละหมีมือถือน่ะโอ้ยหอยกับสาบ
พ่อละพี่น้อง เดี๋ยวเราออกไปเบิ่งอยู่นอกเด้อ บ่มีมือถือแล้ว เอาเอากระตามาใส่เนาะพี่น้องปาดย่านย่านมันแมงมันกำลังสิเริ่มแมงหมักแตงอันนี้เป็นหมักแตงแนวยาวพี่น้องหมักยาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ่นับหรอกมันหลายปีนี้เป็นปีที่แบบว่ากินหมักแตงบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องได้กินได้เดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยใหญ่พี่น้องที่เขาปิดใบแล้วก็ไปเบิ่งหน่วยที่มันเน่าเป็นอะไรบ่ย่านจะเหยียบเครื่องนี่นะพี่น้องหน่วยนี้เน่าเสียดายแห้งเป็นหน่วยที่ที่ใหญ่แล้วก็ที่หมากใหญ่แล้วก็หมากยาวป๊อดเสียดายเด้พี่น้องเน่าหน่วยหนึ่งคันเฮาเก็บแต่มือน่ะก็ดีเนาะหอมหอมได้เนี่ย
หอมบ่
หอมมันสุกล่ะหอมอันนี้พี่น้องเอานายมันไปปลูกเป็นบ่จากนอนนี่เนาะ
เอ้ย เป็นเห็นไหมคะ
อ้นดีป่ะลุงนะ
ดีแน่ดีแน่ดีงาม
ดีมั้ง
ดีดีใส่ให้คุณ
ปินหน้าปินหน้าไปพุ่นติโอ้
ดีก่อน
ดีดีดีงามงาม
งาม
ป่าลุง
ไป
มือนี้น้องอ้น
โอน
มาเล่นอยู่สวน
เตือน
เด้อพี่น้องมาเอานุ่มมา
ไปเอานมไป
นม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 อ่ะนม
เฮ็ดจะได้ก่อนอารมณ์เฮ็ดจะได้ก่อน
ถูกงามๆกันถูกงามๆกัน
จะได้ก่อนหอมแก้มก่อนหอมหอมก่อนตุตุเอาเอาเอาหอมอีกอีกโอ้อีกอีกอีกโอ้ยเพื่อกิน
ถู เฮ็ดทุกอย่างเพื่อของกิน
โอ้ยเพื่อกินเพื่อกินย่อมทุกอย่างเพื่อกินโอ้ย
ยิ้ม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 
ยิ้มกันยิ้มคนยิ้มใส่กล้อง
ยิ้มใส่กล้องเพื่อน
ยิ้มใส่กล้องก่อนพี่หันมาทางนี้
ยิ้มพูนยิ้ม ยิ้ม
ทางนี้ดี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 
ยิ้มยิ้ม ยิ้มดีๆ
โอ้ย
ยิ้มละลอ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 
หน้าตาเพื่อนนะ
ยิ้มละลอ
พวกว่าทนสิเบิดนะ
เพราะว่าท่านสิบ่ได้เอาไก่ไก่เด้อไก่เด้อไก่เด้อหอม
เอามาพี่มาค่ะ
เออเนี่ยอะไร
ฮักอา
อา
ปีที่
ที
สุด
ทู
ใน
ไอ
โลก
โน
เพื่อกิน
สบายดี
นี่
ป่าลุง
กระด้ง
นุ่ง
<laughs> ตายแล้วเพื่อนจะได้กิน
เพื่อจะได้กินเนาะ
เอาใครบ่ได้จ้ะมัน
เฮ็ดทุกอย่างเพื่อความกินเลยพี่น้อง
มาพี่แก้ให้มะ เดี๋ยวอาแก้ให้ตาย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 สั่นคนใส่เงินเงินอยู่สิได้กิน
จืดสบายดี
สบายดีพี่น้อง
อันอันหลังบักแตงมากินเห็นหรือบ่บักแตง
เนี่ยให้เราเบิ่งก่อน
เธอดู เธอดูแตง
ป้า
หลายแห้ง
มันหน่วยใหญ่หน่วยดีแท้
ซ้ำสิกินหนูนะ
ป้า หลายอดี
ล้างไปกินไหม
จักเขาบ่อยากบักแตง
ความมันหน่วยใหญ่
เห็นหลายก็บ่อยาก
ของหมักและแซ่บๆอืม
มันไปเฮ็ดหวานมันก็สิแซ่บอยู่ดอก บ่ขมใครติเนาะ
บ่ขมบ่ขม